สวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับผมซ่อมไฮบริดหม้อแปลงอีกแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับคลิปที่แล้วก็ซ่อมบอร์ดแบบนี้แหละนะครับ แต่อันนั้นเป็นของลูกค้าอีกคนหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นของเครื่องไฮบริดนะครับ 48 โวลต์นะครับ 6,000 วัตต์อีกตัวหนึ่งนะครับ ลูกค้าส่งมาทั้งเครื่องนะเครื่องนี้นะครับ แต่ผมรื้อมาแค่บอร์ดบนกับบอร์ดล่างเพื่อทำการซ่อมส่วนหม้อแปลงนะครับ ก็เป็นหม้อแปลงของทางร้านกำลังทดสอบจ่ายโหลดอยู่นะครับ ซ่อมเสร็จหมดแล้วนะครับกำลังทดสอบจ่ายโหลด แต่ปรากฏว่านะครับจับอาการผิดปกติได้อย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอาการนั้นคืออะไรนะครับ อาการที่ว่านะครับเป็นสาเหตุให้ Inverter เครื่องนี้พังได้เลยนะครับ ถ้าผมเดาไม่ผิดถ้าจากการสันนิษฐานนะครับ อาการที่ว่าก็คือนี่เราดูตรงนี้นะครับ โหลดอยู่ตอนนี้นะครับ นะโหลดอยู่ตอนนี้ประมาณ980 ก็ตีซะง่ายๆนะครับ กลมๆ 1,000 วัตต์นะครับ ก็เกือบๆ 1,000 วัตต์แล้วนะครับ โหลดที่ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหม มันโชว์แค่ 9% นะครับ มันโชว์แค่ 9% ทั้งที่นะครับ เครื่อง 6,000 วัตต์ ถ้าโหลดขนาด 1,000 วัตต์นะครับ มันจะขึ้นไปประมาณ 15-16% เลยนะครับ เมื่อคำนวณออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ มันควรที่จะขึ้นไปประมาณ 15-16% นะครับของ เปอร์เซ็นต์โหลดนะครับ ทีนี้นะครับแค่ตัวเลขบนหน้าจอ นะครับ แค่ตัวเลขเปอร์เซ็นต์โหลดบนหน้าจอมันมีความสำคัญยังไงนะครับ คืออย่างนี้นะครับเปอร์เซ็นต์โหลด ถ้าเราโหลดไปขนาด 1,000 วัตต์ แทนที่มันจะขึ้น 15% มันดันขึ้นแค่ 900 วัตต์ ขึ้นแค่ 9% ขออภัยนะครับ มันขึ้นแค่ 9% นั่นหมายความว่ามันขึ้นไม่ตรงนะครับ มันขึ้นไม่ตรงตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราใช้โหลดไปเยอะๆนะครับ ถึง limit ของมันอย่างยกตัวอย่างนะครับ บอร์ดนี้ limit ไว้ที่ 6,000 วัตต์ เราใช้ไปโหลดจริงๆ ใช้ไปถึง 6,000 วัตต์ หรือ 5,000 กว่าๆจะ 6,000 วัตต์อยู่แล้วนะครับ เปอร์เซ็นต์โหลดแทนที่จะขึ้นเป็น 100% มันกลับขึ้นแค่ 80% หรือ 70% อะไรอย่างนี้ มันทำให้นะครับ ชุด overload หรือชุด controller เนี่ยมันคำนวณผิดพลาดนะครับ มันมองว่าโหลดยังน้อยอยู่ มันก็ไม่ตัดการทำงานนะครับ โหลดเกินโหลดอะไรมันก็มองไม่ออกนะครับ เนื่องจากว่าเปอร์เซ็นต์โหลดมันมีการคำนวณผิดพลาดอยู่นะครับ ซึ่งนะครับเป็นสาเหตุที่ทำให้เครื่องนี้พังนะครับ ผมสันนิษฐานว่าอย่างนั้นนะครับ เนื่องจากว่าเปอร์เซ็นต์โหลดนะครับมันโชว์ไม่ตรงนะครับ ถ้าเปอร์เซ็นต์โหลดโชว์ไม่ตรง มันก็ไม่ตัดการทำงานในตอนที่เราใช้โหลดสูงๆนะครับ นะมันก็ไม่ตัดการทำงานนั่นเองนั้นมันก็เหมือนระบบ protection มันไม่ทำงานนะครับมันทำงานผิดพลาดมันอ่านค่าผิดโหลดไปประมาณ 6-7 พันวัตต์แล้วมันยังมองว่าแค่ 5,000 วัตต์อะไรประมาณนั้นมันก็เลยไม่ตัดการทำงานมันก็เลยทำงานหนักทำให้ชุดด้านล่างโมดูล power ด้านล่าง ช็อตพังเสียหายนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอาการนี้ต้องแก้ไขนะครับก่อนที่จะประกอบคืนลูกค้าผมก็ต้องแก้ไขอาการนี้ให้ เสร็จซะก่อนนะครับหลักๆแล้วนะครับมันก็จะเป็นที่ชุดนะครับชุดตรวจสอบ โหลดนั่นเองนะครับตัวเครื่องไฮบริดสำเร็จรูปแบบนี้นะครับมันจะไม่มี VR ใดๆให้เราปรับ แล้วก็ไม่สามารถเซตผ่านหน้าจอได้นะครับหลายคนมองว่าอาจจะเป็นที่หน้าจอเพี้ยนไม่ใช่นะครับผม ใช้จออีกเวอร์ชันหนึ่งแล้วนะครับตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันเวอร์ชันนี้ก็เอาไปเสียบได้เหมือนกันนะครับโชว์ 9% โหลด 9% เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นนะครับตัดปัญหาเรื่องหน้าจอไปนะครับมันคำนวณด้วย MCU มันไม่เพี้ยนอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันอ่านค่าจากบอร์ด อ่านค่าได้เท่าไหร่มันก็แสดงค่าเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับปัญหาอยู่ที่ชุดตรวจสอบนะครับชุดตรวจสอบกระแสนะครับชุดตรวจสอบกระแสมีปัญหานั่นเองนะครับก็ต้องแก้ไขก่อนนะ เพราะ ถ้าเราปล่อยผ่านไปนะครับไม่แก้ไขนะมันก็อาจจะมีปัญหามาทีหลังได้นะครับเครื่องใช้โหลดเกินโหลด peak มันดันไม่ตัดนะครับ มันก็เลยทำให้พังนะครับแต่นะครับปัญหานะครับเรื่องนี้นะครับต้องคุยกับลูกค้าซะก่อนปัญหาอาจจะเกิดขึ้นได้ว่า ก่อนหน้านี้ใช้โหลดอย่างหนึ่งนะครับทำไมใช้ได้เครื่องไม่ตัดแต่พอเอากลับไปรอบนี้ ทำไมใช้โหลดหนักๆแล้วมันตัดนะครับถ้ามันตัดเนื่องจากว่าพอเปอร์เซ็นต์โหลดมันเป็นค่าที่ถูกต้องแล้วนะครับถ้าโหลดเกินเครื่องจะตัดการทำงานอันนั้นคือถูกต้องนะครับแต่ที่ผ่านมา ลูกค้าใช้ได้อันนั้นต้องบอกว่าไม่ถูกต้องนะครับเนื่องจากว่าเปอร์เซ็นต์โหลดมันผิดพลาดอยู่ทำให้ลูกค้านะครับโหลดบางประเภทลูกค้าใช้งานได้ก่อนหน้านี้ลูกค้าใช้งานได้พอใช้ไปใช้มาเห็นไหมครับระเบิดตุ่มตามพังมาเลยเนื่องจากว่าใช้งานแบบ overload นะครับนะ อันนี้นะครับคลิปนี้นะก็พูดรวมไปถึงนะครับ สายโมนะครับอันนี้ไม่ได้ว่าช่างนะแต่ลูกค้าหลายคนนะครับถามผม อยากให้ผมโมให้ด้วยนะครับซ่อมเสร็จก็โมให้ด้วยไม่อยากให้มันตัดนะครับไม่อยากให้มันตัดมันก็มีแต่พังอย่างเดียวนะครับสำหรับมุมมองผมเองนะสำหรับช่างท่านอื่นที่โมเก่งๆอันนี้ผมไม่รู้นะครับเขาอาจจะเทพกว่านี้แต่ผมมองว่าถ้าเกิดไปโมให้มันไม่ตัดในตอนที่มันควรที่จะตัดแล้วเราไม่ให้มันตัดก็คืออย่างสมมุติแก้ไข อย่างยกตัวอย่างเป็นบอร์ดนี้เลยแก้ไขชุดตรวจสอบกระแสนะครับเห็นไหมแทนที่มันจะโชว์ 15% นะครับแทนที่จะโชว์โหลด 15% มันโชว์แค่ 9% นะครับหายไปเยอะเลยคำนวณออกมาแล้วตอนนี้ใช้โหลดอยู่ราวๆเกือบ 1,000 วัตต์แต่คำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มันโชว์ออกมาแล้วมันมองว่าตอนนี้เราใช้แค่ ราวๆ500 กว่าวัตต์แค่นั้นเองนะครับเมื่อคำนวณเป็น ตัวเลขออกมาแล้วนะ เครื่องมองว่าใช้แค่500ทั้งที่เราใช้ไปแล้วเกือบ 1,000 วัตต์นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าปล่อยไปมีแต่พังอย่างเดียวนะครับ ก็เป็นอาการประมาณนี้คล้ายๆนะครับคนที่สายโมนะครับลูกค้าที่ชอบโมนะผมไม่ได้รับโมนะครับบอกไว้ก่อนนะหลายคนแล้วลูกค้าอยากให้โมให้ผมไม่ได้รับทำนะครับก็ต้องส่งไปหาคนที่เขาโมเก่งๆนะผมทำไม่ได้ผมทำไม่เป็นนะครับ นะผมก็เลยนะครับไม่ได้รับโมให้ลูกค้าหลายคนอาจจะไม่พอใจนะแต่ผมทำให้ไม่ได้จริงๆถ้าไปตัดระบบโปรเทคเขานะครับเพราะว่าถ้า เครื่อง 3,000 โมให้เป็น 5,000 วัตต์ได้ผมว่าคนผลิตเขาก็น่าจะทำมาขายรุ่นที่ 5,000 วัตต์แล้ว คงขายได้ราคาแพงกว่าเดิมด้วยนะครับผมมองอย่างนั้นผมก็เลยคิดว่าเขาทำมาสเปคยังไงมันก็แม็กสุดที่อย่างนั้นแล้วนะครับเขาอาจจะเผื่อเหลือเผื่อขาดมาแหละอย่างสเปคเครื่อง 6,000 วัตต์อาจจะใช้งาน เอาจริงๆถ้าโมอาจจะใช้งานได้ถึง 7,000 วัตต์แต่นะครับเขาเผื่อเก็บตรงนี้ไว้สำรองในกรณีที่ว่าฉุกเฉินจริงๆใช้โหลดเกินจริงๆเขาก็จะเผื่อไว้นะครับเกิดเราไปดึงตรงนั้นมาใช้เลยมันอาจจะมีปัญหาพังได้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ได้รับโมนะครับ ก็เลยเถิดไปถึงเรื่องโมได้ยังไงก็ไม่รู้เอาเป็นว่าอาการนี้ผมก็ต้องแก้ไขก่อนนะครับไม่ยากนะครับอาการนี้ก็แก้ไขชุดตรวจสอบกระแสปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ให้มันโชว์โหลดที่ ตรงซะนะครับก็ประมาณ 15% 16% นะครับเมื่อคำนวณออกมาแล้วนะครับเครื่องสเปค 6,000 วัตต์นะตัวนี้นะครับผมไม่รู้ว่า มันเป็นอาการของความผิดพลาดของวงจรหรือนะครับคนขายเครื่องนี้ตั้งใจโมมาให้เครื่องทำงานได้โดยไม่ตัดเมื่อวัตต์สูงๆทำงานได้โดยไม่ตัดทั้งที่นะครับ มันควรที่จะตัดไปโมให้มันไม่ตัดทำให้เครื่องพังเสียหายนะครับต้องคุยกับลูกค้าก่อนว่า รู้เรื่องนี้ไหมนะครับหรือเข้าใจอะไรเรื่องนี้ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะไม่ใช่เดี๋ยวเปลี่ยนไปลูกค้าบอกว่าเอ้ยแต่ก่อนเคยใช้ได้อันนั้นอันนี้เคยใช้ได้กลับมาคราวนี้ทำไมใช้ไม่ได้เครื่องตัดก็วุ่นวายกันอีกต้องคุยกับลูกค้าก่อนนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ